อะไรคะ
ฝรั่งก็เป็นสิบต้นคุณจะมาสร้างภาพแค่ต้นเดียวคุณเป็นไปไม่ได้แล้วคุณจะมา เอาไอ้ใช้แรงงานผมแล้วก็คุณมาเอาหน้าแบบนี้ไม่ได้ ผมไม่ชอบไอ้สไตล์แบบนี้
ดู ดูสิคะทุกท่านผู้ชมคะนี่นะคะคนงานที่บ้านของเรานะคะเราคัดที่หน้าตานะคะถึงแม้ว่ารูปพรรณจะดูเหมือนโจรก็ตามใช้งานได้ค่ะอันนี้ก็คือแม่ของเขานะคะ ชื่อคุณป้าวิไลนะคะส่วนดิฉันเหรอคะเป็นลูกที่เขาเก็บมาเลี้ยง
ใช่แล้วค่ะ ยอมรับ
อันนี้นะคะดิฉันถามเขาว่าอันนี้ต้นอะไรเหรอน้องโต๊ดน้องโต๊ดเขาบอกว่ากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปห
อันนี้กล้วยอันนี้กล้วยไข่แล้วมั้ง
ิ้วหวีมาฮะ
อันนี้กล้วยไข่
อ้าว
กล้วยไข่ค่ะ
อ๋ออันนี้
มันมี แถวนั้นค่ะ แถวนี้กล้วยไข่ค่ะ
อันนี้กล้วยไข่นะคะอ๋อเขาปลูกกล้วยไข่
ค่ะสลับ
เฮ้ ต้นเดียวเอง
นู่นเยอะ
ฝั่งนู้นเป็นกล้วย
ๆตานี
ตานี
ฝั่งนี้กล้วยไข่
อ๋อ ดิฉันเพิ่งเห็นตอของมันนะคะ
ตอมเหี่ยวหมด
นี่นะคะกล้วยไข่เป็นตอนะคะ ตอนนี้เรากำลังปลูก ต้นฝรั่งหรือภาษาฝรั่งเศสเราเรียกว่าละพูด ละพูด <laughs> ดิฉันกำลังคิดว่า
อ่ะ
ดิฉันกำลังคิดว่า
นี่สนอไปเตอ
ดิฉัน ดิฉันอยากจะ
เออ
ปลูกต้นมะยมภาษาเขมรเราเรียกว่ากระจูด กระจูด นี่นะคะ ดูจาก รูปร่างกำยำนะคะ ก็สามารถ ปลูกต้นไม้ได้หลายชนิดมาก ดูสิคะรอบๆคือโอ้โหเขาปลูกเองเลยนะคะ นี่นะคะ ประกอบด้วยต้นไม้หลายๆต้นอย่างเช่นต้นกล้วย แต่เขาจะปลูกต้นกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวด้านข้างเขาถามว่าแล้วดิฉันถามเขาไปแล้วว่าเอ๊ะกล้วยตานีเอาไว้ใช้ทำอะไรเขาบอกว่ากล้วยตานีนี่นะคะเอาไว้ ใช้ใบ ออกลูกมาถามว่ากินได้ไหมลูกมันมีเม็ดนะคะภาษาเขมรเราเรียกว่าเจเกรือบ กล้วยชนิดนี้เขามักจะใช้ผล เพื่อ ตำ ตำกล้วยตำสมุนไพรอะไรประมาณนี้นะคะ ด้านข้างคือต้นมะพร้าวเอาไว้แกง
เอาฝรั่งมา
เขาให้ฉันไปเอาฝรั่งมา จะไปเอาที่ไหนล่ะ ต้องบินไปต่างประเทศหรือเปล่า นี่ต้นฝรั่ง เคยโรยเดิมละปูด โอ้ย หนักมาก โอ้ย ฉันต้องแบกมา กับมือของดิฉันเอง หน้าเดิมตราแม่
นู่นไปทุกตรงไป
อืม เออ
โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ะฉันยื่นให้เขาแล้วนะคะ เขาก็รับไป
จ้าลูก
เขาบอกไม่ต้องขุดให้มันลึกมาก แม่ก็ถามว่าทำไมล่ะลูก ทำไมถึงขุดตื้นขนาดนั้นล่ะลูก คุณช่วยบอกเหตุผลหน่อยสิคะ อยากรู้เหมือนกัน
เราใช้การกลบโคนเอา
กลบโคน
คือว่า ขุดดินมา ถมโคนเอา
อืม เพราะว่าหลายคนจะคิดว่าปลูกต้นไม้ต้องขุดลึกๆ เพื่อให้มัน เออ อะไรนะ เลยวะ
ให้มันใหญ่
เพื่อให้รากมันลงดิน
เออ แต่ในความเป็นจริงแล้ว
สุดท้ายมันก็จะลงดินเองครับราก
อ่ะ อ๋อ ถ้าเขา แข็งแรงพอเขาก็จะ อ๋อ ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ ความหมายของเขาก็คือ ถ้าต้นมันแข็งแรงพอรากมันก็จะหาทางหยั่งลงไปใต้ดินเอง
มันจะลงรากเองอยู่แล้ว
เออ ไม่ต้องไปบังคับมัน ถ้ามันรอดเดี๋ยวมันก็รอด ถ้ามันไม่รอด มันก็ตาย โอ้ เขาใช้ปรัชญาของเขานี่แบบลึกมากอะค่ะ
ไม่ใช่ปรัชญาครับ
<chuckles> เขาเรียกอะไร
ก็ ง่ายๆแล้วแต่อยากปลูกแบบนี้ก็ปลูก
อ๋อ
เพราะว่าหลายคนขุดหลุมปลูกนี่คือ เวลารดน้ำแล้วมัน
อ๋อ
จะได้ขังอยู่ในนี้ สำหรับคนที่
แต่ก่อน
อยู่ไกลสมมติว่าเราปลูกไกลที่หน่อย พอเรารดมันก็จะขังอยู่ในนี้นานแต่ความจริงมันก็ ถ้าเราทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเราขุดหลุมแล้วลงต้นไม้นี่ เวลารดน้ำหรือใส่ปุ๋ยลงไป มันจะลงไปอยู่ตรงโคน โดยหลักการจริงๆต้นไม้รากมันจะออกไปข้างๆไม่ได้อยู่ตรงโคน เราขุดจากข้างๆเนี่ยมาใส่พอเรารดน้ำมา ตอนรากเขาหากินมันก็จะรากจะแตกออกข้างๆน้ำที่ขังอยู่ข้างๆปุ๋ยที่อยู่ข้างๆมันก็ ดูดซึมได้เร็วกว่า เวลามันลงราก
อืม
แม่ไม่
นะครับผม
เฉียบมากค่ะ
เข้าใจ
เฉียบ
แม่คิดว่าต้องขุดลึกๆ
อืม
แล้วก็
เหมือน
เอาปุ๋ยลง เอาปุ๋ยลง
หลายคนนี่ปลูกมะพร้าว แล้วก็ลูกลอยๆบนดินแบบนี้คนแก่ถาม
อืมปลูกอะไรอย่างนี้
หลายคนแล้วเออ อามุยเจ
อืม
ปลูกอะไรแบบนี้
อืม
นะครับความจริงเราเข้าใจผิดนะครับคนแก่จะ มีความคิด อย่างหนึ่งที่ว่าเวลาปลูกต้นไม้ต้องถม
อืม
ต้องขุดหลุมแล้วก็ฝัง
ลึก
ไม่ใช่นะครับต้นมะพร้าวนี่ โดยธรรมชาติของเขาเวลาตกจากต้นตุ๊บ มันจะลอยอยู่บนดินอย่างนี้เลยพองอกมาปุ๊บรากมันจะลงไปเอง
อืม
ลงไป
แล้วต้นมะพร้าวจะโตไวมากๆถ้าเราวางบนดินอย่างนี้
อืม
คือพอโคนเขาใหญ่ เขาจะสลัดลูกออกมา ลูกนี้เป็น ถ้า เป็นเปรียบเหมือนไข่ไก่ก็เหมือนไข่แดงเอาไว้เลี้ยงต้นก่อนช่วงที่เขายังไม่แข็งแรงเขาก็จะดูด
อืม อือหือ
ดูดซึมเนื้อ ของมะพร้าวมาใช้ก่อน พอเขาต้นเขาแข็งแรงโคนมันใหญ่มันก็จะสลัด
ผลออกเลย
สลัดผลออกแล้วมันจะโตเร็วกว่าการฝังลูกครับเพราะว่าเคยทดลองแล้ว
อือหือ
แม่ไม่
นี่คุณ
ตัว
เข้าใจตรงอุ๊ยทำไมไม่กลบ
ตัวที่ไม่ฝัง
ทำไมไม่กลบ
ตัวที่ไม่ฝังมันจะ โตเร็วกว่า
อื้อหือเขาเป็นคนมีความรู้นะคะเนี่ย
โอ้
ดิฉัน
ไม่ได้มีความรู้ครับก็
อ้าวหนู
มั่วๆไปแล้วก็ศึกษาเอานี่แหละครับ คิดเอา
หลักแหลมนะคะอืม
ไม่รู้จะลงตรงไหนเนี่ย
ติดตามกันใหม่นะคะท่านผู้ชม
ฮะ
ดิฉันนี่แบบอึ้งในความ
ได้แล้วนี่เดี๋ยวจะจะล็อกนี่
คำตอบแล้วก็สมองอันหลักแหลมของเขาจริงๆค่ะ
เอออ่ะ หนู